กดแล้ว <coughs>
โรงงานไฟฟ้า
นิวเคลียร์ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ แต่มันอยู่ข้างอันนี้ไงอาจจะใช้พลังงานอะไรนั่นก็ได้นะ น้ำอ่ะ
คล้ายๆเขื่อนปะใช่ไหม
เอออยู่ตรงเขื่อนผลิตไฟได้
อืม ไฟฟ้าพลังน้ำอะไรเงี้ย
กังหันหมุนไง แล้วให้น้ำแบบพัดผ่านอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ตูมแล้วก็ระเบิดเขื่อนแตก ก็กลายเป็นอุทกภัยอุทกไออุทกภัยอ่ะ
ใช่เลย
น้ำท่วม
Sit tight back here, Doc. Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
โอ้
มาแล้วพร้อมกับที่ตะบันหน้าจอ
ด่านทะเลทราย
มัว
Their base commanders held security cards.
So we're searching corpses and uniforms.
เป็นไงสว่างพอไหม สว่างเนาะ
วันแบบนี้เล่น ได้
That's, um,
ระวังเคมอลแล้ว กัน
most likely.
อุ้ยเอาไม่กดผิด
Appears to be deserted.
มีเคมอลอยู่อะ
They would have left mines.
เออยิง เคลียร์กัน
Nothing here.
มอสมาแล้ว
เคลียร์เคลียร์ มอดมา แล้วอ่ะ
We've got a lurker! Stalker! Creeping in!
มาแล้วมาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้โอ้โดนละโอ้อือหือถอยก่อนโอ้โอ้โอ้เป๋เป๋โดนตัวระเบิด
เปิดโดนก่อนแล้วกันอันนี้มี ซี โฟร์ อ่ะ
ฮะตะบันตะบันได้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 ฟิ
ตรงที่ลูกมีลูกซีโฟร์
ซีโฟมามาจากไหนวะ
ไม่รู้เกิดมาก็มีไม่ได้เก็บเลย
Gas bag down.
อืม
ใช่ไหม
ปล่อยมันเข้ามาตอนนั้นเดี๋ยวช่างให้
มาแล้วเย่เออ
Reloading!
อ่าออฟอเอ
Exterminate.
ตายยังโอเค
ติดละ
อ๋อติด
ไม่มีข้างในอ่ะ คีมอไม่ได้สัตว์
เฮ้ย
ตอนจีวิ่งเข้าไปดูหน่อย
เจอกระเป๋าวะ
ไม่เอา
เจอ
คนเลย
ไม่หาย
ศพมนุษย์
ที่มี ซี โฟร์ อ่ะตรงตรงไหนมันใช้
Nothing here.
ซี โฟร์ ได้บ้างวะ
ศพแขน
มอสได้เหรอวะ
เยอะเข้าไปพี่
ไหนพี่ชวน
เนี่ยศพแขนยังกูบอกเดี๋ยวเข้าเว้ย
อะไรอ๋อ
โดนพร้อม
ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อจะมาไวว่ะ
เฮ้ยปืนไฟ
Ah, yeah, this will do.
ข้าง ในมีเคมอใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เครมอใช่อยู่ไหนตะบัดอยู่ไหน
อ๋อแต่ละเพิ่งมาเนี่ย
อยู่ตรงนี้อ่ะที่เอายิงไกลกับนั่นมายิงไกลยิงช็อต
Nothing here.
อืมยิงกัน
Watch your step!
เคมอวางไว้อยู่บนพื้นไว้ไปทางไหนต่อวะจะไปเอาไงวะเนี่ยฝั่งนู้นเหรอ
เปิดคีย์ไงเปิดทุกที่เลยเนี่ย
อือฮึ
ดูด้วยนะจอดีๆดูไว้หน่อย
อือฮึ
มีระเบิดมีอะไรป่ะ
ได้คีย์การ์ดนะจ้า
ปุ้ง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 
รอยนั่นมา
นี่ไงนี่ไง ด็อกเตอร์มาแล้ว
ไอ้ด่านที่แหงนหน้านะเพิ่ม เอฟ พี เอส ของนี่อะมอสด่านนั้นน่ะ
อ่ะ
เล่นกันอยู่ไอ้ด่านที่แหงนหน้าแหละ
อ๋อ
อืม
เหี้ยใครมองหลังไอ้เหี้ย
นะโอ้โห ยิงทิ้งก่อนเลย
A little C four would crack that open.
ตรง นี้ก็มี อ่ะเปิดเลย
อ๋อซี
Bridging!
โฟร์ มันให้มาเปิดนี่มันไม่ได้เปิดห้องลับปะโถเอ้ย
อ๋อ เออบอทมันก็ไปโดนอีก
We're clear to the bunker.
บอกมันโง่
พอๆกันเลยโฟเดสอะ
มองปืนก่อนเลยกู
ป้อมปืนไฟฟ้า
โอ้ยตรงนี้วางนี่ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเหี้ย
เอาไว้วางข้างในใช่ไหม
มาตรงนี้ก่อน ตัวกรีดมาอีกแล้วเหรอ ไอ้ขอ ไหนวะกรีดอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเออโอ้ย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 ระเบิดระเบิดอือหือ เพิ่งเพิ่มเลือดไปมันแบบ ตรงนี้มา เอาป้อมปืนไปวางข้างใน
อันนี้ไม่ใช่ฝูงใหญ่เปล่าอ่ะ ฝูงเล็กเหรอถ้าฝูงเล็กอย่าเพิ่งใช้ปืนเลย
ตรงนี้แคมป์ปะวะ แคมป์
ตรงนี้แก๊ปรอห้องในเปิด
อืม
Digging for treasure.
ตรงนี้มี shotgun ด้วยไหม shotgun แบบปั๊มไม่ใช่ shotgun auto
นัดมีกุญแจมากดเปิดดิห้องเนี้ย
ไหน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  เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีมันมันต้องใช้ ซีโฟ
เอาเห็นเป็น เห็นเป็นรูปมันนั้น เห็นเป็นรูปกุญแจอยู่นะ
แก๊สแก๊ส
เดี๋ยวต้องเปิดหรือ โอ้โหเหี้ยลูกลูกซองก่อน
อ๋อนี่นี่นี่ต้องต้องกดกับไอ้นี่ด็อกเตอร์
กำลังเข้า เออกำลังเข้า
อ๋อให้ด็อกเตอร์ไปเปิด
อืม
อันนี้มอสให้ชวนแล้วป่ะ
อ่ะแป๊บหนึ่งรอมันเข้าอ่ะ
พอเวฟใหญ่แม่งมาพอดีเลย
เดี๋ยวนี้วางเคมอลกัน
โอ้
แต่ที่เราแพ้กันไปบ่อยอ่ะ
อ๋อ ไอ้ที่ไอ้ที่โดนบอทตบ
Dropping a mine.
บอกแล้วไอ้ที่ตายฮาหน้าประตูนั่นนะ
ใช่ใช่ ไอ้ด่านแหงนแหงนหน้าเพิ่ม เอฟ พี เอส อ่ะ
เออจำได้เลย
Claymore is live.
เหี้ยมาแล้ว
เกมตะนัดเทือนไง
โอเควางเคมอลไว้ละ
นะเกมตะนัดเถื่อน
อืมแต่มาถือป้อม ป้อมละ
ว่าไงว่าไงเกมตะนัดเถื่อน
no
บอกมาเลยเนี่ย
ถ้าชวนเลยเดี๋ยวยิงให้
โอเค ชื่อมอสจะไม่ขึ้นอ่ะขึ้นละโอเคชัวร์ละ ได้ไหม
แป๊บ
เหี้ยปืนปืนแตก
ขึ้นแล้วก็จริงแต่รอก่อน
แล้วกูมีแต่ลูกซองกับลูกซองเลยนะ
<laughs> ระยะอย่างไกล
เออได้แล้ววันนี้
เย่บอสมาแล้ว
อ๋อเหี้ย
เนี่ยซอมบี้ระดับเยอะสุดคือระดับสามอ่ะ
ใช่เยอะมาก
มันคือเยอะที่สุดแล้วที่เล่นได้
มันมาอีกเวฟแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาสุดก่อน
เวฟแรกน่าจะยืนยิงเฉยๆไหวเหี้ยไม่น่านั้นเลย
ถึงความผิดตอนนั้นเนี่ย
เอาป้อมปืนยิงหมดแล้วด้วยแม่งเลย แล้วกูมีแต่ลูกซองอ่ะ
มันเข้ามาแล้ว
โอ้โหปืนไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยมีเอเคเก็บปะ
ที่ปืนกลเลยไม่ได้เก็บเลย
อ๋อ ไอไอเคดี้เอง
มันก็เอาเหอะดีกว่าดีกว่าเอาปืน
ไอ้กลได้อีกเดี๋ยวได้ยิงให้ได้ยิงให้
ดีกว่าเอาปืนสะทุนมาเล่นนะเนาะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
อยู่ได้ยิงแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วประตูเปิดแล้ว
นะประตูเปิดแล้วโว้ อ้าวแล้วทำไมห้องนี้มีกล่องไม่มีใครสนใจเลยเฮ้ยมีปืนคีด้วย
มันไม่เก็บเลยมันมาเยอะเกินอ่ะ
อ๋อพาปืนคีอะ
อืม
กูว่าเอานี่ดีกว่าวะ work กว่า
อืม โอ้ โอ้ระเบิด
โทษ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 
เบิร์นเบิร์นเข้าไปเบิร์น
มาแล้ว
เยอะเกินเนี่ย
ปิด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 
โหโคตรเยอะเลยเออปิดปิดเหี้ยไม่ได้เก็บปืนเหี้ยอะไรเลยโอ้โห
เยอะเก็บประธานเก็บเราค่อยไป
มาเยอะอะไอ้เวลา
เฮ้ย
เยอะเกิน
เก็บไอ้พอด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 เวนพอด
ไม่
นะฮะปืนคีไง
เหี้ยไม่ได้เก็บไปเลยมอส
ไอ้เหี้ย
เออเริ่มต้นอยู่เลยเนี่ยตัวกูเนี่ย
อืมเดี๋ยวเปลี่ยนมากัน
ไอ้นี่นี่ของของของ
ไหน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 
มีปืนไหม โอ้โห
โอ้โหของเยอะเลย
ไอ้ แกไอ้ห่า
ช็อตกันอีกแล้ว
ต้องการกูเองอะ
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องวะ
ตอนนี้มีกล่องกระสุนมา
เฮ้ย shotgun วะ
เอ้ย
เฮ้ย heavy เหรอ
อืมฮึ เอาออกไม่ไปยิงบอส
เอาเข้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ย มันมาเฮ้ยมันมามันมา
เปิดประตูเลย
อ้าว
โคตรตึบเลยสัตว์เออรีบๆเก็บรีบไปดีกว่า
ไปตรงไหนต่ออ๋อนี่นี่นี่ นั่นดิ
เดี๋ยวก็เจอไดงไลน์ขนาดนั้น
no
อ้วกแตกไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลลี่เกลลี่เฮ้ยเฮ้ย เกลลี่ ไม่มีอะไร
<laughs>
หนูเหี้ยแล้วไม่แดกชีสเลยดิสัตว์
เออ
เอ้ยเอาเอาไปตรงนี้วะอ้อต้องป้อมปืนตรงนี้แม่ง
ก็ต้องประกัน
ไม่ได้แดกชีสแข็งในแข็ง
พี่ป้อมปืนอยู่นี้พี่
โอเค
โอ้โห
ได้
ยิงอีกแล้วกัน
ยิง ยิงเลยมอส
อ๋อป้อมป้อมอยู่นี่
เฮ้ยกูได้ยินเสียงซอมบี้ถุยๆอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไอ้นี่นี่ไงเจอแล้ว
ยิงหน่อยดิไม่เห็นอะไม่เห็นแต่เสียง
แกตายหา
ได้ยินแต่เสียงเห็นแต่เสียงเหี้ยได้ยินแต่เสียง
ว่าไงซอมบี้
ยิงยิงไม่เห็นหรอกแต่กูยิงไปเลยยิงไปเลยอะ
เผื่อโดนได้ไหม
โดนโดนทุกฮิตเลยด้วย
อือหือ
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนอกจากสัญลักษณ์หัวกะโหลกเราไปยิงแม่งตรงนั้นแหละ
ใช่ ยิงไปคิวขึ้นแน่ๆนะ
อืม
ไปทางต่อไป
เฮ้ยตรงนี้มีไอ้นี่รั้วไฟฟ้าว่ะ
เอาเลย
เก็บแล้วจ้า
โอ้กูโคตรเยอะเลยเนี่ย มีให้เก็บอุปกรณ์เสริมไหมเนี่ย
มีสไน
เพื่อนใครวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
ใครระเบิดไฟไป
เอ้ย เดี๋ยวปักก่อนโอเค
ตอนนั้นระเบิดไฟหน่อย ที่ไปเก็บกระสุนก่อนนะกระสุนหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แด
ของของนี่เปลี่ยนเป็นเคมอมาดิเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เอาเคมอมาเหรอ
วางไว้
เลือกได้ด้วยเหรอว่าเราเอาอะไรมา
ใช่ใช่
ยิงแค่
โอ้
กูยิงแค่ตอนนั้น <laughs> กูยิงแค่
กูจะตายกูจะตาย
สบาย
เอ้ยอย่างนั้นก็คุ้มนะ
ยิงแล้วก็ฮิว
อ่าอย่างนั้นก็คุ้มนะเว้ยกระจายทั้งวงอะ
ไอ้มีถังระเบิดอยู่ตรงนี้ไอ้ที่ระวังนะ
ตาตื่นใจไลน์มันยืดตา
หน้ารถ
เอาเฮ้ยใครล้มไปวะ
ตัดเต็มๆเลยเลย
ไม่บอดเหี้ยตายตายไปมึงอะ
โอ้โหดูมาเนี่ย
โอ้ย ทิ้งดิ่งทิ้งดิ่ง
ไอ้เฮ้ยตานะตื่นใจไลน์มาเล่นดิ
แล้วโดน แล้วโดนพอดีโดนอย่างนี้อีกไอ้เหี้ยโอ้โห
อี
อ่า
โดนกูยิงหมดเลย
เหี้ย
ตัดเปลืองของกูอีก
เปลืองของกูอีก
เออใช่เปลือง
มาแล้วมาแล้ว
ตานะตื่นใจไลน์มาเล่นเร็ว
เอา เอาใหญ่ไอ้เหี้ย
เจ้
กดพัดลมปั่นแล้วจ้า
เออแล้ว อ๋อมีทางลงตรงนี้เหรอ
เออเจ๊เจ๊เจ๊
มีปืนว้าปืนขี้อีกแล้วว่ะ
ปืนปืนปืนขี้ปืนขี้
<laughs> ปืนขี้กระบอกที่สองแล้ว
ตรงเนี้ย
ไม่คิดดิพี่
เฮ้ยพยาบาลขอ
เอาเหอะ ปืนขี้ไงนะ
ไป
อุตส่าห์ตั้งชื่อไว้ให้เลยนะ
โอเคตรงตรงนี้ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้
ไปไหนอะ
ด่านนี้ไม่เคยเล่นนะเล่นไม่เคยถึงนี่สักทีกู
เฮ้ยป้อมปืน
A little extra security.
อันนี้กล่อง
เอาของไป ให้เยอะเนาะให้กูยังใช้ไม่หมดเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเจอ ซี โฟ เว้ย
เจออะไรนัดปะนะ
เจอ ซี โฟ
ที่ใช้ เอ เค อยู่ดิ
อะไร
เฮ้ยก๊อกเยี่ยมเอามาเลย
แต่ไม่ถ้าไม่มีใครเล่นนี่เล่นเองก็ได้นะ มีใครเล่นเปล่าร้อยนัดอ่ะ
ไม่ ไม่อะ
ร้อยนัดเหรอ
โอเค พี่เอาเองกัน
โอเค
เอ เค ตรงนั้นนะใครจะเล่นก็เอา
วางเลยแล้วกันยา
กันตรงไหนวะกันข้างล่างเหรอวะ
ได้การคอมอะ
โอ้โหอย่างมืดเลยวะดูรู้เรื่องเลยกู
โอ้โหเยอะ
โอ้โห มาทางเดียวเหรอ
ไม่ข้างข้าง
โอ้หลายทางเลย
ข้างข้างข้างๆก็มาด้วย
โอ้ไอ้หานี่ด้วย
ลองตรงไปข้างล่างมั้ง
โอ้ยเหี้ย
อืม
โอ้โหเหี้ย โดนช็อตไม่ทันด้วยกู ลงล่างดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนตาย
แคมปิ้งปะเนี่ยเห็นวางป้อมได้เพียบเลย
เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้ดีนะกูช็อต
อะไรเหรอ
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
เฮ้ยตัวพิเศษ
เฮ้ย มีกล่องเดี๋ยว ว้าวปืนระเบิดเลยมากู
อ๋อปืนระเบิด
ไอ้นั่นคนนี่
คนคนอยู่ชั้นสองอะ
ได้ให้การในหาเนี่ย
มันทำเครื่องอยู่
มีเอ้ยมีลูกซองด้วยอ่ะลูกซองกลไอ้สาวลูกซองอ่ะ
เอาเอาเอาป้อม
อ๋อไอ้นู่นเหรอเดี๋ยวนี้ไปเอา
ป้อมปืนวางไว้ข้างในเนาะ
ใช่
ไว้กัน
เดี๋ยวนี้ไปเอานี่ชอบ
เอ้ย
มันเวลจะเวลจะสุดท้ายละดาบได้หมดละ
โอเคดีเลย
เข้าไปไงเนี่ย
เปิดไปเลยพี่เนี่ย
อ๋อประตูนี่เหรอ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ เคมองไปก่อนงั้น อู้แม่งระเบิดเลย ข้างล่างเว้ย
ให้กด
เดี๋ยวนี้ไปกดให้
เหมือนกูเป็นปืนกลไปแล้วเนี่ยตอนนี้ลูกซองโคตรเท่ เสียดายนะเกมนี้เปิดไฟฉายไม่ได้
หมดแล้ว
ได้
มันจะช่วยกูได้มากเลยถ้าเปิดไฟฉายได้
ป้อมปืนใหญ่ วางไว้ไหนดี ข้างบนดีกว่านะ
แล้วแต่
ไม่อยู่กับไอ้นี่แล้วกัน
เอ้ย
เฮ้ย ขึ้นขึ้น อ้าวบอลล่วงล้มไปแล้ว
ไอไอพีเฮีย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวพิเศษตัวพ่นในตัวพ่นน้ำมันมันถึกจังวะ
จริงถึกมากเลยอะ
อืม
กูทองไปแม็กหนึ่งอะเอาแล้วใครล้มอะ
บอท
บอท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็สมควรตายได้บอทเฮีย
ไม่นะ
ปล่อยแม่ง
แค่ตัวใหญ่โดนยิงแป๊บเดียวกระเด็นตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นั่นตายยากมากอะ
หายแล้วตรงกูโคตรเยอะเลย
เออ อีโทษนะ
เฮ้อ คล้ายๆแบ็คโฟบัตไอตัวนั้นเลยนะไอตัวที่ว่าแม่งงับทีเดียวตายอะ
อ๋อ
ตัดงับแล้ววิ่งหนีอะแล้วก็ทีเดียวแล้วก็ไวด้วยแล้วถึกด้วยอะถึกชิบหายเลยอะ
เออ
หูควยมากอะ
มันเฮฟวี่ยิงอย่างเดียว เนี่ยมาไอ้เหี้ยแม่งมาไอ้เหี้ย
อีปิดประตูอะ
ตรงนี้
ปืนลูกซองยิงจ่อๆตัวไม่เป็นไรเนี่ยคือยิงมันอยู่ข้างประตูอย่างงี้
อืม โอ้
เออใครเห็นกระเป๋าโดรนอยู่ไหม
เอกระเป๋าโดน
กระเป๋าโดน
อ๋อ
อ๋อไอกระเป๋าน้ำตาล
โดรนหมดเลย เออหมดแล้วเนี่ย หายแล้วมึง
ไม่มีแอร์
แล้วไม่มีด่านเมื่อกี้แม่งเสือกมีเยอะแยะกูเก็บไม่ได้มีไม่ได้ใช้
อืม กระสุน อืม
This feels right.
เอาปืนคิดมาดีกว่าเว้ย
น่าจะยิงซอมบี้ไปถึงสิบตัวน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
วิ่งหาก่อน
หาก่อนเฮ้ยร้อยนัดเอาร้อยนัดดีกว่า เยอะดี
คุ้มเลย
ข้างๆมีเป็นเดทด้วยป่ะ
อ่ามีสองอัน อุ๊ยกดผิด
อ้าวมอสกดอะไร
ตอนนั้นก็ดูเนี่ย
ฝั่งนี้
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
หลบหนีฉุกเฉินไง อ่ะ
หลบหนีฉุกเฉินนะ
กูทำใจรอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้บัฟหมดเลยวะ
มีซอมบี้อ่ะร้องร้องกรีดร้องกรีด
ขี้หัวควยเลย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังใส่ลูกไม่เสร็จ
ยิงไม่เสร็จตายช้า
เฮ้ยขึ้นขึ้น
โอเคประตูเปิดแล้วโอ้ยสว่างไอ้สัตว์โลกภายนอกไอ้เหี้ย
โอเค โลกภายนอก
เย้
นี่ไง
แล้วได้รอบกี่บานเลย
ได้แล้ว
เทศกาล
กำลังไปช่วย
ได้แล้ว เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่หลัง
เฮ้ยกูเจอไอ้เหี้ยพ่นนี่อีกอะ
<laughs> ทีบทีบว่าทีบ เฮ้ย ช่วยบอทกัน เอาเฮ้ย
เอาเหี้ยก็
ใครล้มอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
บอทโง่ๆไง
อ๋อเดี๋ยวเปิดก่อน จะได้ช่วยกัน
เอาโดนกูเอ้าถ้ากูเปลี่ยนโดนเปลี่ยนสีตามด้วยดีกว่าโอเค ตอนแรกสีน้ำเงินนี่สีแดงแล้ว เอออันนี้อะไรวะ อะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาหยิบไปก่อน
อืม
อ๋อที่สายฟ้าแคมป์เหรอตอนนี้
น่าจะแคมป์
อ่าแคปตัวสุดท้ายแล้ว
โอเคงั้นก็วาง
นี่ตัวสุดท้ายแล้ว
ด่านนี้ก็ไม่เคยเล่นนี่หว่า
<laughs> ก็เราตาย <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
นะ เอาวางวางไว้แล้วกันเนาะ
เออ
ไม่คิดเนี่ย
ตรงไหนก็ได้เอ้ย เอส เอ็ม จี แบบสามขีดอะ
อะไรอ่ะ
Special เอส เอ็ม จี อะไรเนี่ย
มันมาแล้ว
อ๋อไอ้ปืนขี้หยอดตังไงแหละ
เฮ้ยตรงตรงตรงนี้มีมีมีประ
อ๋อ
ตูที่นี่เปิดได้เว้ยใช้ใช้ซีโฟเปิด
ไป
ไม่เปิดเลย
โหเยอะไปป่าวะ
เยอะดิฝั่งเนี้ย
ก่อนดีกว่ายิงก่อน
เดี๋ยวไอ้พาก็จะไปฝั่งนู้นแทน
โอเคกดละ
เจอตัวกี้ตรงไหนวะนั่นไง
โอเคเปิดแล้ว
มีอะไรไหม
มี เอ็ม สี่ของก่อนเลย
โอ้โหเพียบเลยมอส
โอ้ดูดิ
มีป้อมด้วยป้อมปืนวางอัตโนมัติ
แล้วก็กล่องปืน
เว้ย
อะไรไปเลยเฮ้ยตะพัด shotgun shotgun
ตายไปแล้ว
กูอยู่แล้วไอ้
อะไร
มอสให้มาแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเอานี่เอา
เราอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ปุ่มหรือเนี่ย
วางพร้อมมาแล้ว
เอ้ามีปุ่มไปพัดพี่ฆ่าผีด้วย
เออมอสมันตอบไม่ได้มาเนี่ยเฮฟ
ใบ
เออ
วี่ตรงเนี้ยใครไปเก็บไหม
พัดค่าผี
ป่ะ
มี heavy shotgun ตรงเนี้ยกระบอกหนึ่ง
เอ้าตกกันอย่างนี้เลย
เออไปดูมันวิ่งกันเดียว
ถ้ากลับมาผีมันเข้ามาได้เลยสบายสบายเลยทางเนี้ย
เยอะเยอะ
แต่
หึ
ทำแบบนี้ไปไอ้อ้วนมาทำอย่างนี้ ลงไปเลยเร็ววิ่งไปเลย
เออ เดี๋ยวไม่ได้ยิงสงสาร
ไปแกล้งผี
เฮ้ยพังพังพัง
แกล้งผีเหรอแกล้งผี แม่งรั้วจะจะพังละ
เออแล้วถ้ากูอยู่อ่ะ
ตาย
ตากดได้วะ
เฮ้ยข้างข้างบนนี้ก็ขึ้นได้ไหม
มันไม่ให้กดอ่ะ มีอะไรให้กดเลย
ไอ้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 กางเกงแดง
อ้าว ดอยหมดเวลากูดาว
นี่ไงเบียร์นี่ไง ตายฆาตนัดลาก่อน
เออไป
อ้าว
ใครเปิดวะ
เออ
เอ้ยกูเกิด
เขาตกเลย
ใครเปิดวะ
ตายปั๊บเลย
ตอนนั้นแม่งแปลพักเดียวดูดิ
ไม่ได้ไปพักเว้ยใครเปิดวะ
แอะ <laughs> ปิดไปแล้ว
โอ้โล่งไปละ
กู กูพูดกูก็พูดแล้วนะนี่ไงเปิดได้แล้วไง
ลงไปเลย
ตาย
รอสี่สิบวิ
กูทำให้ประวัติการไม่ยิงเพื่อนกูด่างพร้อยตอนนั้น
อือ
เอ้ยไม่ไม่ได้ยิงเพื่อนไปนะเพื่อนไปตัดหน้าเอง
อันนี้
ตัดกับดักไป
อันนี้ อันนี้คือแบบใช้ใช้ใช้การ์ดกับดักใช่ไหม
เฮียสมมติไม่เห็นตนัดไป
ว่า ยุกิไง
เฮียสมมติตนัดไปเฮีย
เปิดการ์ดกับดักอ่ะ อืม
ผมว่าปืนจะหมดแล้วแน่เนี่ย อ๋อยังยังได้อยู่ได้อยู่ ตอนนั้นจะเกิดแล้ว
ไอไอที่แบกอยู่หลังว่านี่คืออะไรอ่ะขวดไอ้นี่เหรอขวดเชื้อโรคอ่ะ
ได้ได้จะรู้มันคืออะไร
โอเคเกิดแล้ว
อยากลงว่ะ
เขาจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วเอามอง เล่น
<laughs>
ไป ไอตรงนี้มีสกาไหม
เราไม่ได้ใช้ปืนก็บอก
ตอนนั้นไม่ฆ่ากูอะดูดิ
ฆ่าหาเลยกูยังไม่ได้ทำหาเลยเลย
<laughs> ตาตอนนั้นไม่กดสวิตช์ใส่
แต่แล้ว
<laughs>
ฮอตสีเหี้ยวู้เหี้ยอะไรวู้เหี้ยอะไรมึง
ไปเลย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 มันมาเลย เย
อ้าว
้
เอ้ยจบแล้วอะ
จบแล้ว โอ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยโคตรดังเลยสัตว์
แล้วกูอะ
ตายไปซะมึง
ไม่ดูดิตาย
ครับเป็นยังไงไปแล้วดูเดี๋ยว